เอาตั้งเจอเนอ ได้อนุโมทนาเฮือพรเป็นบุญเป็นกุศล เป็นคุณงามความดีเป็นฮีตเป็นของนะของคุณย่าคุณยายโบราณ เพิ่นบอกไว้เพิ่นสอนไว้เพิ่นพาเอ็ดเพิ่นพาทำ นะเป็นแนวเป็นแถว นะของคุณย่าคุณยาย ส่งกัปปิยาพันธ์จังหันเข้าข้าวหวาน นะถวายทานพระเจ้าพระสงฆ์อารามนั้นวัดนี้ นะเป็นการเติม นะชีวิตของตนเติมบุญของตน เติมความดีความงามนะของหมู่เฮา หมู่เจ้าท่านทั้งหลายนะโดยลำดับโดยลำดับสืบต่อมานะปีนี้ นะก็เป็นปีที่ นะเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้านะปีหน้านะก็จะครบอายุ นะเต็มร้อยปี นะของหมู่เจ้าทั้งหลาย ก็ถือว่าได้ความเป็นมายาวนาน นะยาวนานในธรรมะยาวนานในความงาม ยาวนานในการบำเพ็ญบารมีนะของคุณย่าคุณยาย นะมาจนถึงหมู่เจ้าทั้งหลายในการเป็นในการอยู่นะการเป็นอยู่ของโอหลวงปู่ การเป็นอยู่ของคุณย่าคุณยายชีนะกรรมฐานโบราณเนี่ยเพิ่นนำมองหาสิ่งที่เพิ่นได้อยู่นะมองหาสิ่งที่เพิ่นเป็นอยู่ นะสิ่งใดเพิ่นได้สิ่งใดเพิ่นเป็นสิ่งใดเพิ่นบำเพ็ญนะเพิ่นพอเจอ นะพอเจอสุขเจอเพิ่นไม่ได้เหลียวหาสิ่งที่เพิ่นมีได้ นะคนโบราณนี่ ถึงได้ธรรมะไวถึงได้ธรรมะดีถึงได้ธรรมะงามนะเพราะเพิ่นเหลียวเบิ่ง นะสิ่งที่เพิ่นได้อยู่สิ่งที่เพิ่นเป็นอยู่นะสิ่งที่เพิ่นบำเพ็ญอยู่นะเพิ่นไม่ได้เทียบเคียงตื่นเต้นตื่นตูม นะเหมือนกับกระแสโลกกระแสสงสารนะทุกวันนี้นะทุกวันนี้เราได้ข่าวข่าวคนนั้นพระอริยะคนนี้พระอรหันต์ นะคนนั้นได้บรรลุธรรมคนนี้ได้บรรลุธรรม นะมันต่างกันโบราณโบราณ เพิ่นเบิ่งแต่เจอเจ้าของเพิ่นเบิ่งแต่จิตเจ้าของนะเพิ่นหยุดกิริยาของความดิ้นรนดิ้นพราน ของจิตเจอแล้วเพิ่นก็มาเบิ่งตัวเพิ่นเองหยุดซึ่งนะแล้วก็เบิ่งเจ้าของหยุดหยุดแล้วก็ดูตัวเองนะเบิ่งตัวเองนะอันนี้เป็นคำที่สรุปนะผู้ค้าตีความว่าคุณย่าคุณยายโบราณเนี่ยเพิ่นแหลมคมเพิ่นฉลาดเพิ่นคมเฉียบเลยในการประพฤติปฏิบัติในการเป็นอยู่เพิ่นไม่ได้เหลียวหาสิ่งที่เพิ่นขาดนะแต่เพิ่นเหลียวเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเป็นสิ่งที่เพิ่นได้ สิ่งที่เพิ่นบำเพ็ญสิ่งที่พุทโธก็ลมหายใจของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละวันนะต่างกันกับหมู่เฮาทั้งหลายหมู่เฮาทั้งหลายแต่ละมื้อแต่ละวัน ดิ้นรนว่าอันนั้นถูกอันนี้ดีคนนั้นได้คนนั้น ได้ชื่อคนนี้ได้ยศคนนั้นได้บุญคนนั้นได้เงินคนนั้นได้มรรคคนนี้ได้ผลนะ อันนี้เป็นความคิดของเฮามันก็เลยแตกแยกแตกสารส่งออกแส่สารแส่ใส่แต่ละมื้อแต่ละวันแทนที่จิตจะอยู่กับความสงบจิตจะอยู่กับความสบายจิตจะอยู่กับ การกำหนดเบิ่งกำหนดใจของของเฮามันไม่ได้เฮามันดิ้นรนขวนขวายนะมันเป็นกิเลสนอกมันเป็นตัณหานอกนะครูบาอาจารย์คุณย่าคุณยายโบราณ นะเพิ่นเบิ่งนิ่มๆเงียบเงียบนิ่งๆนะทำกิจของเพิ่นอยู่นะอย่างคุณย่าเฒ่านะขึ้นต้นไม้ต้นใดได้หมดลงน้ำสางบ่อใดได้หมดสะสางได้หมดตักน้ำได้หมด นะขึ้นก่อไหลก่อไผ่ได้หมดนะอานาโบ เพิ่น ได้ความสุขกับสิ่งที่เพิ่นเป็นได้ความสุขกับสิ่งที่เพิ่นมีได้ความสุขกับสิ่งที่เพิ่นได้เพิ่นมีมองหาสิ่งที่เพิ่นขาด พวกเฮาก็เหมือนกันได้ถ้ามองหาสิ่งที่เจ้าของขาดแล้วจะทุกข์จะทุกข์อกจะทุกข์เจออันนั้นก็มีได้ท้อเขาอันนี้ก็มีดีท้อเขาอันนั้นก็มีงามท้อเขา อันนี้มันก็เลยไม่ได้ความสุขสบายนะกับการปฏิบัติกับการบำเพ็ญถ้าเรามองว่าเหลือเฟือแล้วนะการเป็นการอยู่ด้วยกันมันเป็นรายได้การได้ นะอยู่ ในอารามเดียวกันมันเป็นส่วนได้มันเป็นรายได้นะมันเป็นประโยชน์ทุกคนมีประโยชน์มากหรือน้อยอันนั้นมันก็แล้วแต่คน แล้วแต่คนนะเหมือนว่าตะกี้นี่นะทุกคนมีประโยชน์อย่างน้อยก็มานั่งทับศาสตร์มีให้ลมพัดมีให้ลมปลิวก็ได้ประโยชน์นะนี่แสดงว่าเรามองว่าเราได้เรามองว่าเป็นรายได้เรามองว่าเป็นรายรับเรามองว่าเป็นความพออกพอเจอ ของเฮานะอันนี้ผู้ค้าตีความนะตีความจากปฏิปทาของคุณยาแดง นะคุณยามะแงคุณยาทอนคุณยานางนะคุณยายิงคุณยาแก้วคุณยาดาคุณยาไหลนะผู้ค้าเป็นผู้ดีน้อยมาสังเกตนะความคิดที่จะสังเกตว่าเอ๊ะ วิถีชีวิตของแม่ขาวนางชี กับวิถีชีวิตของนะพระภิกษุณีแต่โบราณโบราณเป็นอย่างไร ถามหลวงปู่หลวงปู่ว่ามึงอย่าหูจักบ่มึงหูจักมึงลงไปเบิ่งนะการเป็นอยู่ของยาขาวเด้อ นะบางมื้อเขาก็แบ่งอยู่แบ่งกินตักอยู่ตักกินเขากินอิ่มแล้วเขาก็หันกัดหูกันเอ้าคือเป็นแนวนั้นนะ เมื่อไปเบิ่งเถอะหลวงปู่จะรู้จักได้ปุถุชนอยู่ด้วยกันแบบนั้นนะยำกินยำอยู่ฮักหอมกันแบ่งอยู่แบ่งกิน กินอิ่มแล้ว อาปากก็จะงับหูละเป็นอย่างนั้นอันนี้หมู่เจ้าทั้งหลายก็เหมือนกัน นะวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของแม่ขาวนางชีนะมันเป็นการจำลองการเป็นอยู่ของภิกษุณีเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลทั้งหลายแต่ได้ไหมนะคนได้มากก็ได้มากคนได้หลายก็ได้หลายแล้วแต่เบิ่งจิตเบิ่งเจอปราบจิตปราบเจอเจ้าของนะหมู่เจ้าทั้งหลายทุกคนได้ออกมาปฏิบัติบำเพ็ญนะได้ แก้ไขจิตเจอเจ้าของแล้วนะทางดีทางร้ายทางร้ายทางงามนะมันอยู่นำเจ้าของ นะมันไม่ได้อยู่นำผู้นั้นดีผู้นี้ให้นะผู้นั้นขี้ร้ายผู้นี้ท้ายเป๋มีแม้นได้อยู่ในเจอเฮานะอยู่ในเจอเฮาอยู่ในจิตเฮาอยู่ใน การบำเพ็ญ ของหมู่เจ้าทั้งหลายให้สังเกตสังกาพิจารณานะพยายามมองนะชีวิตที่มัน เหลือน้อยลงนะพยายามใช้ชีวิตที่มันสนุกสนานอย่าไปยุ่งยากนะอย่าไปวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้นะมองชีวิตให้มันเหลือน้อยมองชีวิตให้มันได้ประโยชน์มากมองชีวิตให้มันได้สนุกสนานมองชีวิตให้มันเหลือเฟือนะพร้อมกับปล่อยพร้อมกับวางนะอย่างนี้เป็นปฏิปทาของคุณย่าคุณยายโบราณนะผู้ข้าเป็นเด็กน้อยลงมาสังเกตสังเกตนะ สังเกตเบิ่งว่าเออเพิ่นเป็นอยู่แนวเลอเพิ่นอยู่แนวเลอเพิ่นกินแนวเลอเพิ่นเป็นแนวเลอนะเสร็จแล้วก็ได้ความ คิดความอ่านได้ความพิจารณาไปอ่าน ไปอ่านเทลิกถาเทลีกถาในพระไตรปิฎกเทียบเคียงว่าการเป็นอยู่ของนะคุณแม่ภิกษุณีทั้งหลายเพิ่นอยู่อย่างใดหมู่เจ้าทั้งหลายอยู่ด้วยกันอยู่อย่างใดทุกวันนี้ก็ยังเฝ้าสังเกตเฝ้าเบิ่ง นะการปฏิบัติการบำเพ็ญนะของหมู่เจ้าทั้งหลายก็ขออนุโมทนา ในส่วนดีส่วนงามนะส่วนไม่ดีส่วนไม่งามก็อนุโมทนานะเพราะว่ามันเป็นคำสอนมันเป็นความสอนมันเป็นเรื่องสอนกันและกันในการอยู่ด้วยกันถ้าหมู่เจ้าทั้งหลายงามเมด นะดีเมดเนี่ยไม่ต้องว่าไม่ต้องกล่าวแต่อันนี้ดีก็บ่ดีงามก็บ่งาม นะสวยก็ไม่สวยมันอยู่ด้วยกันเมื่อมันอยู่ด้วยกันก็จำเป็นต้องว่าจำเป็นต้องบอกจำเป็นต้องกล่าว จำเป็นต้องเทียบเคียงนะฉะนั้นก็เฮอเป็นบุญเป็นกุศลเนอะนะบำเพ็ญเอาตั้งใจเอานะต้องอกตั้งเจอเสื่อมกเสื่อเจอเนอะเจ้าของนี่ นะมันสงบก็ให้มันรู้จักได้มันมีสงบก็ให้มันรู้จักได้วันนี้งุดงิดแต่เช้าก็รู้จักได้วันนี้ นะหอมหวานนะชื่นช่ำแต่เช้าก็รู้จักไว้วันนี้จิตใจรื่นเริงผ่องใสแต่เช้าแต่มืดก็ให้รู้จักวันนี้ หดหูห่อเหี่ยวนะแต่เช้าแต่ดึกแต่ดื่นก็ให้มันหูจักเจ้าของอย่างนั้นนะการบำเพ็ญนะการเป็นอยู่ของหมู่เจ้าทั้งหลายมันจะมีเสียหายมันจะมีเสียเวลานะอันนี้ก็ขอเจริญพรนะเป็นข้อคิดเป็นข้อพิจารณา นะผู้ข้าตื่นมาแต่ตีสามนะเมื่อเช้าตีสามสี่สิบลุก ลุกขึ้นมาแล้วเอ๊ะพิจารณานะใกล้วันงานคุณย่านะก็ไปเสาะหาหนังสือ นะของคุณย่ามาอ่านนะมาอ่านแล้วก็เลยมาคิดว่าปฏิปทาของคุณย่าคุณยายเก่าๆนะแก่ๆโบราณโบราณกับ การเป็นอยู่ของแม่ขาวนางชีทุกวันนี้มันเป็นอย่างไรก็ตามยุคตามสมัยนะสมัยโบราณนี่เพิ่นได้ความ สุขสบายได้ง่ายๆนะแต่ก็สมัยนี้ก็คงจะได้สุขสบายได้ง่ายๆนะเหมือนกันตามยุคตามสมัยนะแต่ก่อนแต่เก่านะ คุณย่าคุณยายสบายสบายนะไม่ต้องวุ่นวายวุ่นวายอันใดมากนะแต่มาทุกวันนี้ก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนนะไปตามยุคตามสมัยแต่ที่ ยังดีเจออยู่นะก็ดีเจอเพราะว่ายังเป็นพื้นที่สำหรับอุบาสิกานะลูกหลานทั้งหลายได้ นาหมุนเวียนกันเข้ามาเรียนมารู้นะยังเป็นประโยชน์กับชุมชนตำบลอำเภอ จังหวัดท้องถิ่นได้นะลูกหลานฝ่ายนั้นลูกหลานบ้านนี้บ้านนั้นนักเด็กนักเรียน ได้เข้ามาฝึกเรียนฝึกรู้ วิธีของนะแม่ขาวนางชีนะก็เป็นภาระกับผู้ดูแล นะเท่านั้นล่ะอย่างนั้นก็อย่าไปว่ากันนะนะผู้ดูแลแม่ชีแม่พราหมณ์นะแม่ชีไม่ก็ให้ดูแลให้แนะให้สอนไปในทิศในทางเดียวกันนะได้ผู้ดูแลมันดีแล้วนะเฮ้อเฮาไปดูแลนะไปสารทุกข์สุขดิบไปเบิ่งอยู่เบิ่งกินพระไหว้พระสวดมนต์เฮาเอ็ดบ่นะเฮาทำบ่การสอนคนเป็นภาระใหญ่นะบ่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาตั้งท่าตั้งทาง นะว่าให้แต่ผู้ดูแลแม่ชีแม่พราหมณ์อย่างเดียวบ่ได้ได้นะก็ต้องเบิ่งเบิ่งว่าเอออันนี้มันเป็นประโยชน์กับโลกมันเป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนา รุ่นเฮานี่น้อยเดียวเท่านั้นเดียวเดียวเฮาก็ตายเฮาตายแล้วจะได้ประโยชน์อันใด นั่นไม่ได้ประโยชน์อันใดเด้ ฉะนั้นอย่าไปเบิ่งกันในทางที่บ่ดีบ่งามให้เบิ่งกันในทางดีให้เบิ่งกันในทางงาม ได้ผู้มาอาสา รับหน้านากุลบุตรลูกหลานแม่ชีแม่พราหมณ์เข้ามาบวชโอ้ยสาธุแล้วเบิ่งโลดผู้ข้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานมีเป็นนะอย่างนี้เป็นต้นอย่างผู้ข้าก็ไม่ได้เป็นนะ ลูกหลานทั้งหลายมาบวชนำนะครูบารูปอื่นพุ่นเด้นะดูแลผู้ข้าเป็นแต่บอกสอนเทศนาว่าการแค่นั้นละนะการไปสารทุกข์สุขดิบก็เขาเบิ่งมีเป็นนะเพราะเคยใช้ชีวิตผู้เดียว มาตั้งแต่น้อยนะมันก็เลยไปเว้ากับคนนั้นคนนี้มีเป็นนะก็อาศัยนะหมู่พระทั้งหลายนั่นแหละนะเป็นผู้ประคับประคองดูแลนะพระลูกพระหลานที่เข้ามาบวช ในสำนักของหมู่เจ้าก็นะสมน้ำหน้านะผู้เลอได้เบิ่งแม่ขาวนางชีแม่พราหมณ์ทั้งหลายนะภระธุระมันต้องเว้าประคับประคองนะใช้จิตตวิทยาใช้คำเว้าคำจานะแทนที่จะได้ภาวนาแทนที่จะได้สบายสบายกลับไปดูแลลูกเขานะผู้ข้าสมน้ำหน้าเลยนะสำหรับคนที่อาสาหน้าที่นั้นนะเป็นบุญเป็นกุศลนะของผู้ที่ตั้งใจ การสอนคนสอนได้คนหนึ่งได้เจดีย์เจ็ดชั้นอานิสงส์นะคุณย่าคุณยายสอนได้สอนคุณย่าโน่งสอนคุณย่าแยงนะสอนคุณย่ากุ สอนคุณย่าเนี้ยวได้อันนี้นะได้เป็นผู้สืบพระศาสนา เป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ยถือว่าอานิสงส์ของคุณย่าคุณยายมากกว่าเจ็ดชั้นของพระเจดีย์ผู้ใดการสอนคนฉะนั้นผู้รับหน้าที่สอนจงสอนด้วยดีจงแนะด้วยดีจงประคับประคองด้วยดีนะเพราะคนคนหนึ่งได้มาบำเพ็ญคนคนหนึ่งได้มาบวชเป็นชีพราหมณ์เป็นชี นะหัวร้อนหัวโล้นก็ตามอานิสงส์เกิดนะเพราะพระพุทธศาสนาอย่างรากลึกลงไปในจิตในเจอของคนคนหนึ่งโอ้สุดยอดเนอะนะสุดยอดของอานิสงส์สุดยอด นะพระพุทธเจ้าวางไว้นะผู้ข้าเชื่อแน่นอนว่าองค์หลวงปู่เสากันตาสิโล เพิ่นวางให้การบวชชีบวชขาว นะอย่างหมู่เจ้าไว้นี่โอ้ยสุดยอดนะความมองการไกลสุดยอดปัญญาญาณองค์ญาณ ขององค์หลวงปู่เสานะกุลบุตรลูกหลานวงวาดวันเครือแห่มานะเสียมสอนแนะนำนะคัดเกลาตัวเองในเขตวัดวาอารามของหมู่เจ้าทั้งหลายนะบ้านอื่นเมืองอื่นได้บ่แบบนี้นะต้องคิดแบบนั้นนะ นะคิดแบบนั้นเจอมันกว้างขึ้นทันทีได้นะถ้าคิดแคบๆโอ้ยเอามาวุ่นวายก็วัดนะบ่ได้อะไรเอานรกเอาบาปเสือเจ้าของนะเบิ่งเจอเจ้าของดีกว่า ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ เอชิตังบัติตังดุหังคิปะเมวะสมิชโตสเปปุเรนตุสังกัปปา ชันโดปนารโสยธามานิโชติระโสยโท วิวัชชันตุสัพพะโลโก วินาศตุม เนภวะวันตุลโยสุขี เดกายุโกภวะปิวาทนา เลสเนจังวุธาปัจจายโน ชตาโลธัมมาวาดันติอายุวันโนสุขัง ปาลายุโดประโดติโร วานาโดปฏิปนาโด อังกัจจตตเมดาวิสุขังโสอธิคัจฉติอายุนตวาปลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโด ดีกายุยาโส ติยาทายตุปปาชติติภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา พุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพ นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพ นุภาเวนะส ดาโส ติ ภวันตุเต